ริญครับปลัดกระทรวงมหาดไทยครับประธานในพิธีของเราพร้อมด้วยท่านดรวันดี กุญชรยาคงจุนเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยครับภริยาท่านประธานในพิธีของเราในครั้งนี้ครับขอขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
รวมไปถึงนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขอขอบคุณครับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูครับขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬครับขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญขอขอบคุณที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย
รวมไปถึงนะคะผู้นำทางด้านวัฒนธรรมค่ะท่านเจ้าพ่อควรดรถาวรเชื้อบุญมีท่านเจ้าแม่ควรประการวาดเชื้อบุญมีค่ะ และตอนนี้นะคะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะรบกวนนะคะถอยหลังนิดนึงนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะรบกวนขยับถอยหลังค่ะสักสามสี่เก้านะคะ เพื่อเป็นพื้นที่ให้กับนักแสดงของเราด้วยค่ะ
และลุ้นกันครับที่อยู่ตรงกลางด้านหน้าเวทีเต้นบนกล่องมีผีตาโขนหนึ่งตัวนะครับโชว์อยู่ท่ามกลางไฮไลท์ในงานของเรานะครับ
เลยค่ะ
มาลุ้นกันว่าเรามาลุ้นว่าลีลาท่าทางการเต้นเด็ดขาดขนาดนี้ครับผู้แสดงจะเป็นใครเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะซึ่งนะคะต้องบอกได้เลยว่าลีลาท่าทางไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนด้านบนเลยนะคะทุกท่านค่ะต้องบอกว่าเป็นผีตาโขนตัวที่เด่นที่สุดในงานของเราเลยค่ะ
งานผีตาโขนของพวกเราสาวด่านซ้ายได้เริ่มขึ้นแล้วขอเสียงคนมักพี่นะแล้ว
ขอเสียงผีตาโขนหน่อยแล้ว และตอนนี้ความสนุกสนานลูกล้านไทยด้านซ้ายในเมืองเลยครับ
รวมไปถึงความสนุกสนานของชาวไทยและทั่วโลกได้เริ่มขึ้นแล้ว
เต็มที่เลยจ้ะเต็มที่เลยจ้า
นี่คือเพลงประจำชาติของเราชาวผีตาโขน โดยศิลปินถิ่นไทยเลยเอกราษฎรผีตาโขนครับผม
และขอความกรุณาสื่อสารมวลชนครับพี่พี่สื่อทุกท่านถอยหลังหน่อยนะครับขอความกรุณาพี่พี่สื่อมวลชนถอยหลังหน่อยจ้า
ผีตาโขนสีชมพูคือผีตาโขนตาบาดผีตาโขนผู้สาวผู้งามผู้งามผีตาโขนสีดำนี้คือ ผีตาโขนสีดำนี้ ผีตาโขนสีดำคือผีถิ่นอีสานนะครับผม หลังจากเพลงจบนะครับหลังจากเพลงจบผีทุกตัวนิ่งอยู่กับที่ ห้ามขยับห้ามไปไหน
เพลงจบแล้วครับว่ากันค้างไว้เด้อ เออเพราะตอนนี้ผีตลก
ผีทุกตัวฟังนะผีทุกตัวเพลงจบแล้วห้ามไปไหนหยุดอยู่เฉยๆห้ามดิ้นห้ามขยับ
ตอนนี้ผีตลกจากคอนสารผีตลกจากคอนสารขอเสียงไปแล้ว